การวางความรู้สึกให้ตรงจุดเนี่ยสำคัญมากสำหรับเรื่องโชคลาภ จะทำยังไงไม่ให้เป็นเรื่องที่มันอยากจนเกินไป บางคนก็ถามว่าเอาไม่อยากจะซื้อทำไมหมอนั่นสิซื้อทำไม เล่นทำไม ส่งเสริมเลยนะใครไม่เล่นใคร ทำมาหากินตามปกติได้หมอส่งเสริมเลยอย่ามาทางนี้ แต่ไหนๆพวกเธอก็มาทางนี้กันแล้วเนาะแล้วห้ามก็ไม่ได้ด้วยฉันเลยบอกฉันอาสาไงฉันมาบอกทริคให้ ฉันมาบอก วิธีการหรือแนวทางให้ว่าเป็นแบบนี้ได้ไหมแล้วแชร์ร่วมกัน เห็นไหมวางความรู้สึกยังไงไม่ให้อยากจนเกินไป แต่มาบอกว่าความอยากที่มันเป็นเรื่องของความปรารถนาตามความเป็นจริง เห็นไหมถ้ายืมภาษา คนตื่นเขาบอกเหตุปัจจัยนั่นแหละที่เขาชอบพูดบ่อยๆหมอบอกว่านั่นแหละ ตามเหตุปัจจัยที่เรากระทำมา โชคลาภเป็นเรื่องที่พวกเธอกระทำมา ทำเหตุมาแล้วทั้งหมด กระทำมาเยอะมากด้วย มากมหาศาลไม่งั้นเธอจะเกิดเป็นมนุษย์ในรอบนี้ไม่ได้ ต้องไปเกิดเป็นอื่นๆน่ะ เป็นน้องหมาน้องแมวที่ นั่นแหละ มันน้องหมาน้องแมวก็มีนะ น้องหมาน้องแมวหรือสัตว์ที่มีมนุษย์เลี้ยงอ่ะถือว่าเขายังมีเรียกผลของทาน ผลของทานบารมีปรากฏผลเริ่มปรากฏผล การเป็นคนน่ะน้ำนมหยดแรกหรืออาหารมื้อแรกที่ได้ทานนั่นแหละครับผลแห่ง ทานบารมีที่เธอได้สะสมมานั้นมันเยอะครับ การจะได้อะไรมาจากเหตุของการที่เราเคยให้อะไรไป แต่ให้แบบไหนอีกเรื่องนึงไปตามหมอให้ได้ว่าหมอให้พูดแบบไหนว่าวิธีการให้แบบไหน อ๋อสวัสดีเหมียวด้วย ดังนั้น ใครที่เป็นดวงดีแลเนี่ยหมอขออนุญาตเฆี่ยนตีนะครับ อย่ากดอย่าเคืองหมอขออนุญาตเฆี่ยนตีเวลาแหลมมาเนี่ยหมอจะตบทันทีตบครั้งนี้บอกว่าให้อยู่ในร่องความรู้สึก ที่ เป็นปกติสบายๆให้ได้ นะครับกฎของการซื้อหวยไหนจะเล่นแล้วก็ <coughs> อันดับแรกตั้งงบที่คุณไม่เดือดร้อน แต่ละบ้านเดือดร้อนไม่เท่ากันเนาะหามาได้มากน้อยต่างกัน เท่าไหร่ที่คุณไม่เดือดร้อน2เวลามันถูกอย่าไปเพิ่มคืออย่าไปเพิ่มแล้วโอ้โหฉันจะ กะเอาเต็มที่ฉันมั่นใจมากๆแบบนี้จะโดน นะครับ3ทำใจเป็นปกติ หวยมีแต่คำว่าถูกกับไม่ถูกนะครับเฉียดไม่มี ตัดจบแค่รอบนั้น รอบต่อไปเอาใหม่ตั้งต้นใหม่ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไร จนกว่ามันจะออกนี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะอ่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะจะดูกล้องไหนวะเนี่ยดู กล้องนี้นะครับวันนี้ เป็น <coughs> วันเสาร์เนาะ เสาร์ที่12นะครับกรกฎาคมนะครับเป็น เดือนที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของหมอด้วยนะครับรอบที่ผ่านมาก็ นำพาทุกคนไป ทำความสบายใจนะครับความเบาใจในเรื่องของการให้มานะครับหมอนำพาเรื่องนี้มาตลอดเนาะ ให้อย่างไรให้มัน สบายใจ นะครับ มันไม่เป็นมันหายากหรือมันหาเจอจะไปเจอตรงไหนว่าต้องไปให้ตามที่เขาบอกว่าต้องให้คนกับคนที่มีศีลครบ มีสมาธิมีฌานมีระดับโสดามันหายากหรือเราก็ไม่รู้เนาะ จุดสำคัญคือให้เราแล้วให้แล้วเรารู้สึกอย่างไรอันนี้หมอว่าสำคัญที่สุด นะครับ